ได้เอาเขาจะเอาปลาอย่างเปิ้นไป มีล่อสักกันก็คือเปิ้นนั่งล่อเข้าไปหรืออันอย่างจะได้นี่มันเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของรายละเอียดที่เขาจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวซึ่ง เรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับผมเองกับพยายามที่จะที่จะ ช่วยเต็มที่ นะครับพยายามที่จะช่วยเต็มที่ทำมันอย่างได้ผมก็จะทำ เนาะซึ่ง ยังในเรื่องของการแล้วในเรื่องของการที่เขาจะฟื้นฟูกองดินที่ เขาขุดไว้แล้วเนี่ยเขาจะเอากันยังไงเขาจะไปกันยังไงมันก็ต้องมาคุยกันนะครับ รวมถึงหลายๆเรื่องเนาะ ที่เขาจะที่ที่เขาจะต้อง อ่า มาร่วมกันคิดนะครับแล้วก็มาช่วยกันทำ นะร่วมกันคิดแล้วก็มาช่วยกันทำเพื่ออะไรอย่างเพื่อ ก็เพื่อหนองเล็งซ้ายนะครับเพื่อหนองเล็งซ้ายเพื่อ เพื่อบ้านเพื่อเมืองของหมู่เฮานั่นแหละเพื่ออำเภอแม่ใจของหมู่เฮา นะครับอย่างอย่างที่เขาหันนะครับปัจจุบันเนี่ยหนองเล็งซ้ายนี่เป็น เหมือนกับว่า เอ่อเป็นตีเชิดหน้าชูตาละนะครับเป็นตีเชิดหน้าชูตาของของเขา แล้วในฐานะที่เขาเป็น เป็นคนในพื้นที่เขาเป็นคนที่อยู่ใกล้ทรัพยากรนะครับเขาก็คงจะต้อง เอ่อเขาก็คงจะต้อง ช่วยกันนะช่วยกันนะครับช่วยกันในเรื่องของการมองในเรื่องของทิศทางการพัฒนาอย่างที่บอกครับถ้าเขาบ่ทำเนาะเปิ้นก็บ่หันแต่ถ้าเปิ้นหันแล้วเดี๋ยวงบประมาณมันก็ถึงจะตวยมานะครับ เนาะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเรื่องทั่วไปและแหมเรื่องที่เต้าที่เนี่ยครับเรื่องของ ถ้าเป็นดูแผนสุดท้ายนะครับเนาะตอนนี้ เอ่อ เราได้ขุดนะครับเราได้ขุดเส้นทางไว้ละ เราได้ขุดเส้นทางเอ่อ เส้นทางน้ำเนาะเส้นทางน้ำที่ เอ่อที่อยู่ในป่าไข่ล้อมพื้นที่ไฟไหม้ไว้นะครับแต่ต่อไปเนี่ยเขาก็คงจะ มาหาเนาะครับมาหาเส้นทาง เส้นทางเดิมนะที่ว่าทำเส้นทางเรือทำเส้นทางเรือนี่ เอ่อผมจะว่าทำเส้นทางใหม่แต่เขาจะใจเส้นทางเดิมนั่นนะครับเส้นเส้นทางเดิมนะแต่เขาทำให้มัน ให้มันดีขึ้นทำให้มันสามารถที่จะ ใจได้ตลอด ทั้งปีแล้วก็เข้ามาเชื่อมกับ เข้ามาเชื่อมกับ ห้องที่เขาขุดไว้ซึ่ง ตรงห้องที่ ห้องน้ำที่ขุดไว้นี่ก็ ก็ยึดแนวเดิมนะครับนี่ก็ยึดแนวเดิมเนาะเดินก็เดินตัวแนวเดิมแล้วก็จับพิกัดแล้วก็เอาพิกัดไปวางแล้วก็ส่งพิกัดแล้วก็ขุดตามห้องเดิมซึ่ง ถ้าเขาลากมาแต้ๆแล้วนะครับมันจะมาออกที่ ห้องถ้ำ มันจะมาเชื่อมกับห้องถ้ำเลยครับเส้นนี้นะ นะห้องถ้ำก็อยู่นี่เนาะหลวงเนาะหัว หัว หัวเกาะนี่ตีบวกหัวเล้งแต่ไม่ได้บวกหัวเล้งแบบนี้ละเป็นเอาดินถมไปละเนี่ยเขาก็ต้อง เขาก็ต้องมานั่งคิดกันแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จื่อในแต่ละเล้งในแต่ละอย่างที่อยู่เพราะว่าผมก็ได้ทำไว้บางส่วนแล้วนะครับผมก็ได้ทำไว้บางส่วนกับหมู่ป่อ อ่าหมู่คนเฒ่านะหมู่คนเฒ่าบ้านสันขวางนี่เพิ่นกะจี้ว่าตัดหัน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 เป็นนั่นเป็นนั่นเป็นนั่นอ๋อเขาก็เขาก็พอจะฮู้นะครับเขา ถ้าเขา จะทำเรื่องของการท่องเที่ยวแต่แต่เนาะ มันก็ต้องสร้าง story ครับมันต้องสร้าง story สร้างเรื่องเล่า อย่างเนี้ย <laughs> อันนี้ก็คือ ดอนแม่ไม้เนาะนี่คือดอนแม่ไม้นะครับหั่นก็คือ เลงซ้ายเนี่ย อ่าเลงเงา อ่าเลงหลวงนะครับมันมันคือคือคือชื่อพวกเนี้ย ถึงแม้ว่าณปัจจุบันมันบ่มีแล้วแต่เขาก็ อ่าคงจะต้อง จี้ให้ได้ว่า อดีต จื่อนี่ปัจจุบันอยู่ตรงไหนอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นสตอรี่ที่ที่เขาจะต้องช่วยกัน ช่วยกันฟื้นฟูนะช่วยกันเก็บเล็กผสมน้อย เพื่อที่จะพัฒนา ตรงนี้นะครับให้เป็นให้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 เป็น แหล่งทำกินบ่ว่าจะเป็นแหล่งในเรื่องของการทำประมงพื้นบ้านบ่ว่าจะเป็นแหล่งสำหรับน้ำสำหรับการเกษตรรวมถึงเรื่องของการที่จะ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แหล่งดูนกน้ำ เป็นแหล่งดูนกน้ำนะครับที่ผ่านมาตั้งเขตห้ามล่าเนาะได้จัดกิจกรรมส่องนกนะครับ โอ้โหวันนั้นตื่นเต้นกันขนาด ปีนี้นกเป็ดนะครับบัจเจกับบัจเจกับเป็ดแดงนะครับ ลงมาใน ในดงป่าไข่เขาเนี่ยครับ ผมว่าเป็นหมื่นนะเอาแต่ผมปากกล้าว่าเป็นหมื่นไง แต่เต่าที่ถ่ายรูปมามันบินขึ้นปุ่นหมูขึ้นปุ่นหมูมันเต็มเลยอะ แล้วก็พอเอา พอเอาไปลงในเรื่องของ โซเชียลในเรื่องของไอ้อย่างมูนี่ครับ ทุกคนก็เอ้ามันอยู่ตรงไหนอะมันมีมีด้วยเลย เอ้ามันมีแบบนี้เลยเหรอมันมาแบบนี้บอกนี่คืออันนี้คือในสิ่งที่เขา เขาจะต้องอ่าช่วยกัน เขาจะต้องช่วยกัน เผยแพร่นะครับเนาะ อ่าเผยแพร่ เพื่อกับคนอื่นเปิดได้หู้เพื่อที่จะ
หมดแล้ว
สร้างในเรื่องของกระบวนการ
หายหมดแล้วหาย หมดหมด
การท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็เป็นวาระ ที่สี่เนาะอันนี้ก็เป็นวาระที่สี่เรื่องอื่นๆนะครับที่ที่ที่เขาได้คุยกันบหลวงมีเรื่องอื่นๆอะไรอย่างก็ มีเรื่องอะไรอย่างก็ครับ ฮะประตูน้ำก็ได้แล้วผมก็จำได้ว่า ผมมาอยู่เนี่ยผมมาอยู่นี่ปีแรกผู้หลวงว่าหัวหน้าเขาแปลงประตูน้ำเนี่ยได้หน่อยเขาหูเรื่องหูราวอย่างสักอย่างอ่ะมันถึงได้ผู้หลวงเดี๋ยวก่อน มันถึงได้หน่อยแต่ผมหัวแต่พอดีเข้ามาแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงกับนี่ดีเนาะเขาบ่ต้องมาคุดบ่ต้องมาคุดบ่ต้องมาไปเถียงพิษกับหมู่เพิ่นว่าไดครับ
อย่างนั้น พัฒนาตังเฮียน่ะมันจะผมจะเอาเคียงตัดไปตัวกับมันกระดังน้อยเด้อเดี๋ยวมันถ้าระแวงเด้อผมจะตัดที่มันไม่ไข่มัน เต่าต่อมันที่มันเต่าลงมามัน เฮียไปบ่ได้เดี๋ยวมันมันกูดลงมานะแต่เขารักษาไว้นะ
ครับครับ ครับ
มันกูดลงเนี่ยผมจะเอาเคียงไปตัดไว้ถ้ามันตัดก็ไปมันได้
ก็ถ้าวันไหนจะตัดกะเอิ้นมาพี่การเดี๋ยวให้เขาเอาเครื่องไปทำแก้นหนึ่ง
แหละ
คือคือบาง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 ครั้งในเรื่องของการที่เขาจะจะทำมันอย่างให้มันดีขึ้นเนาะเขาจะไปมองแต่ว่าโอ้มันต้องครับ
ผมอยากโอ้โหที่เส้นยา
โอ้โอ้
ครับเส้นยา
หลวงจะไปอะไรครับมากินข้าวด้วยกันกันกัน
ครับเส้น บ่มีกินข้าว
โอ้ขอบคุณจันนะครับ ขอบคุณครับสุมาเตอร์ไปเติมยาแหละ โอ้ ส่งบุหลวงครับ สุมาเตอร์เนาะปหลวงกับไปโอ้คือพี่น้องทางเพศฟังยิ้ม
ไม่ครับ
เดี๋ยวถ้ามันมีอย่าง
ยาเส้นยา
เดี๋ยวถ้ามันมีอย่างเพิ่มเติม
โอ้จะนั่งเหรอ
ครับผมครับผม
ประชาสัมพันธ์กิจกรรม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้เดี๋ยวถ้าจะทำวันไหนก็เอิญมาด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำวันไหนก็เอิญมาเดี๋ยวผมก็จะไปดูเหมือนกันผมก็อยาก
บ่ได้ยินนี่เด้อ
เข้าไปเหมือนกันแต่ผมว่า ผมว่าในป่าไข่นะ ผมเดินมา สิบแปดวันผมเดินมาเกือบทั่วละ
ยิงไปได้
แต่ถ้าไปไม่เดียวแหมอาจจะออกมาได้เหมือนเดิมแล้วนะ
ออกได้ เดี๋ยวจะให้หัวหน้าเขียนจื่อไข่นะ
อืมครับ
เขียนป้ายไปไว้หมู่ผม
ครับ
แถวบวกหวันที่แล้วก็มีนะ
ฮะ
อย่างเนาะ
บวกหวันที่แล้ว
บวกเออ
บอกกูหวานขี้แล้ว
บวกหวน
แป๊ด
ไข่มีค้างไข่ขวางไข่
เออ แต่ตังปุ้นเนี่ยเปิ้นยังแบบแต่ตังปุ้นยังบ่มีเนี่ยนะกล้าตังกล้านี่ล่อไปแล้วก็รอบนี้เนาะออกไอ้จอกันวีห้องขาหลวงอย่างนี้นี่แปดสิบปลายแล้วนะแต่ตังปุ้นนี่ ปุ๊บพระเจ้าอย่างนี้ยังบ่ได้ไปจี้จุดดี
โอ้กาดกาดตั้งใต้ชาไงกะ
อ่าครับ
ใต้ชาหลวง
อืม ก็ มันต้องทำแล้วครับเขาจะรอให้ว่า เปิ่นเอางบประมาณมา ฮื้อแล้วเขาไปทำเนี่ยมันบ่ได้แล้วครับมันต้องช่วยกันก่อน เนี่ยมาช่วยกันก่อนถ้าตั้งยังตั้งผม สนับสนุนช่วยอย่างได้ผมก็จะสนับสนุนก็จะก็จะช่วยเนาะ ส่วนใหญ่หมู่เขาก็อาจจะต้องออกแหงกันหน่อย นะครับ ก็ถ้ามันมีเรื่องสนับสนุนของเรื่องของ น้ำมันขนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเขาก็เขาก็ช่วยกันได้เขาก็จะช่วยกันไป ครับ แล้วก็ตัดห้องเรือให้มัน มันอุกบ่ใจอย่างผมเดินแล้ว ห้องเก่ามันไปบ่ได้ตั้งแต่อ้อมไปไกลแล้วก็ไปแต่ ยิ่งไปยิ่งอุกติ๊กๆ <laughs> ก็เอาตามนี้นะครับเนาะก็ตามก็ตามก็ตามนี้นะครับเรื่องเรื่องพัฒนาเดี๋ยวเขาก็คง
ตั้งมันน่าสิงเข้าไป เปิ่นว่าจะเอี้ยธรรมชาติแต่มันหกอีทคนพายครับมันที่เกาะว่าใครดันไป ห้อง
เอ่อถามว่าถ้าธรรมชาติมันก็มีห้องธรรมชาติเฮ้อถ้าท่านอยากสัมผัสธรรมชาติผมก็จะแต่ว่า
นี่มันนี่ อืม
ไอ้ที่เขาจะบริการคนทั่วไปเนี่ย มันก็บริการคนทั่วไปมันก็จะตัดคือเขาก็คงจะบ่ต้องเขาก็จะบ่ไป
เออบัจใจว่าจะเอาเป็นนี่
ไปเพียวเหี่ยวกูเส้นก้า บางเส้นที่มันที่มันจะต้องคงไว้ให้เป็นธรรมชาติมันก็ต้องเป็นธรรมชาติแต่บางอันอย่างเงี้ย ไอ้ที่มันมันขวางไอ้เห็นแล้วนั่นน่ะมันมันก็ต้องเอาออกมันก็ต้องเอาออกครับอันนี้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 เข้าใจ แล้วก็จะไปช่วยกันพอช่วยกันนี่ ตัวแล้วตรงไหนที่มันอาจจะต้องทำเป็นสะพานทำเป็นขัวทำเป็นอะไรอย่างเขาก็ค่อยว่ากัน นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะชวนไปช่วยกันทำหอดูนกอยู่
ถ้ามีน้ำมันกันหนาวคน
<laughs> เนาะอันนี้ก็เป็นอ่าวาระอื่นๆมีอย่างไรครับมีมี
นะ
อ่าอ่าอ่าครูใช้ว่าได้
ครับผมก็เมื่อกี้ฟังหัวหน้าอู้เรื่องช่วยกันพัฒนาการมีส่วนร่วมแล้วนะครับเนาะผมก็มีโครงการอยู่สองโครงการ ที่อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องตัวเอง แนวแนวเดียวกันเลยนะครับจะมีภาพไก่ตะตีอัน ตั้งเข้ามาก็จะหันผมปลูกพักอยู่เนาะจริงๆเราปหลวงชาติเป็นลูกไว้ก่อนอยากจริงๆอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ปหลวงชาติตัวเอง เอ่อยังปัญหาของสันขวางเนาะครับเนาะตอนเนี้ยเอ่อตีปลาไข่เพิ่นหายไปย้อนโดนการขุดเนี่ยแล้วก็การหากินของเพิ่นเริ่มลามเข้าไปตั้งสันสลีละผมก็เลยว่าอันถ้า ปลูกผักนะครับสามารถช่วยทดแทนประมงพื้นบ้านที่เพิ่นได้พ้องไผ่ที่จะเปลี่ยนก็มีหลายคนนะครับที่บอกว่าพายเรือเข้ากลางน้ำแล้วมันมันกลัว แต่ถ้าเป็นปลูกผักปลูกไม้เนี่ยเพิ่นช่วยได้ผมก็เลยทำเป็นแปลงตัวอย่างแล้วก็ได้ปรึกษาหัวหน้าว่าอยากจะทำโครงการปลูกผักแลกปลานี่แหละ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับอันหนองเลงทรายตัวเอง ก็ได้ปรึกษาหัวหน้าว่าถ้ามีพื้นที่ตรงไหนที่แบบมีโครงการลงที่มันเป็นพื้นที่รกร้าง อยากจะให้ ชาวบ้านเข้ามาช่วยปลูกผักโดยบ่ยึดครองพื้นที่นะครับผมก็อยากให้เป็นตัวอย่างละว่าจะเนี้ยนำไปสู่การท่องเที่ยวได้ตัวเอง มีการปลูกผักมีการปลูกก็ไม้แล้วก็มีทำลานกิจกรรมให้ชาวบ้านได้มาใช้ประโยชน์ก็ถ้าสนใจก็มารวมกลุ่มกับผมได้ครับเดี๋ยวถ้าพื้นที่ตรงไหนตีอันตั้งเขตทำลายอนุญาตให้เราเข้าไปทำนะฮะในเรื่องของการปลูกผักปลูกก็ไม้ให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวก็เดี๋ยวเขาจะได้สานต่อนะครับแล้วก็แหมโครงการหนึ่งที่บ้านสันสลีที่อู้กับคนหลวงไว้นะครับเนาะจะมีพื้นที่ที่ผมอัน หลังบ้านควายครับที่มีพื้นที่ที่เป็นแอ่งน้ำที่เป็นถมคันคัน คันดินกั้นไว้หลายๆคนก็สงสัยว่าไปถมคันอะไรอย่างป่ามันบ่เข้าไปแล้วจะหาป่าจะได้ ผมมีความคิดว่าถ้า หนองเล็งซ้ายของเขาเป็นระดับน้ำลึกยิ่งอี้เรื่อยๆนะครับป่าพื้นเมืองเขาจะหายไป หมู่ป่ากัดหมู่ป่าบะเกาเนี่ยมันจะโดนป่าชะโดไล่กินหมดผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำโครงการอนุรักษ์พื้นพันธุ์ป่าพื้นเมืองตะท่านตัวเองนะครับ คอนเซ็ปต์ของผมคือจะนำไปสู่การท่องเที่ยวแหมน้อยเนี่ยไข่อยากจะมาเฮียนหู้ศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับป่าพื้นเมืองของหนองเล็งซ้ายให้ไปตะท่านได้และเดี๋ยวแหมน้อยครับไข่ตอดแหได้ป่าที่มันหายากที่มันกำลังจะสูญพันธุ์ป่าเสด็จไข่ไปอยากได้เอาไปโจตะท่าน นะครับตะท่านผมจะกั้นเหมือนฮื้อป่าสโยเข้าเลย จะเลี้ยงเฉพาะป่าพื้นเมืองโดยเฉพาะป่ายงป่ายันถ้าไข่ยางหู้มันจะเป็นลักษณะจะได้กับดูบอบอของหนองอ่าของเคทัมลาที่ผมเอาต้นไข่ลงกับหัวหน้าเนี่ยผมเอาปลากัดปล่อยแมงดาปล่อยปลายันปล่อยผมบอกหัวสองปีตอนนี้มันจะมีอย่างห้องในฮั่น นะครับบ่มีอย่างหัวแต่มีปลาไข่ละต้นไข่มีละ ผมก็คิดว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะผมอยากจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คของโมเดลของหนองเล็งซ้ายถ้าไข่เข้ามาปุ๊บ เข้าไปดูของแต้แล้ว ถ้าไข่ปากก้าเข้าของแต้ไปดูของของจำลอง อ่าบริเวณต้นท่านนะครับผมจะเอามูสันสลีเป็นเก้า นะครับเพราะว่าอยู่ไกล ส่วน ในพื้นที่ของเกาะเนี่ยที่จะมาช่วยฟื้นฟูเนี่ยผมจะเอาสันขวางเป็นเก้า นะครับเพราะฉะนั้นสันสลีอยู่ปุ้นเนาะบ้านสันขวางหรือบ้านอื่นไปช่วยได้ก็ได้เพราะว่าผมอยากจะให้ กระจายทุกคนมีส่วนร่วมนะครับถ้าใครสนใจก็ มาอู้กับผมได้แล้วเดี๋ยวผมจะได้ปรึกษากับหัวหน้าเหมือนกันนะครับเนาะ ขอบคุณหัวหน้าครับผมครับ
ครับขอบคุณครูชัยเนาะ
ครับ
กับครูชัยก็ถือว่าเป็นคน รุ่นใหม่ของแม่ใจที่มี ก็คือที่มีที่มีจิตใจนะครับเป็นจิตสานะที่ อยากจะอยากจะทำอันอย่างให้หนองเล็งซ้ายทำให้ปีน้องทำให้เจ้าบ้าน เอ่อ ของแม่ใจเขาอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ที่ผมบอกเลยกี้ครับแปดสิบกว่าจุด นะครับแปดสิบกว่าจุดแต่มันได้เฉพาะที่ หมูสันขวางมันเข้าถึงเนาะ หมูสันขวางมันเข้าถึงแต่ตีว่าตะกี้นะที่ช่วยว่าตังนี้เนี่ย ตังหลุมอันตังหลุม ครับผมนั่นเองผมโทรกลับผมประชุมกันครับ ครับ ครับผมครับ อย่างอย่างอย่างเอี้ยครับอย่างตรงเนี้ย เนาะที่ว่าตั้งใต้ซาหลวงมาเนี่ยมันก็ยังคาจื่ออยู่นะซึ่งเดี๋ยวเขาก็คงจะต้องไปแล้วก็ ผ่านกระจี้ให้ผมแล้วผมก็จะจับพิกัดแล้วเขาก็จะเอามาวงวงวงแล้วเขาก็จะเห็น ภาพรวมของของอ่า หนองเล็งซ้ายในอดีตที่มันที่มันฉายขึ้นมาให้มันชัดแล้วก็อาจจะใจ ภาพถ่ายของปีเก่าๆมาให้มันเห็นให้มันชัดนะครับถามว่าเป็นอย่างผมยังหูนั่นหูนี่ก็นี่ไงกับผมเนี่ย ผมกับพอเอาที่เปิ้นบอกเนี่ยผมก็ฮู้ว่าอ๋อตอนนี้มันเป็นเล็งซ้ายอยู่นี่เมื่อก่อนมันเป็นเล็งซ้ายเล็งซ้ายคือพื้นที่ที่ มันมันเป็นสันดอนเนาะแล้วเปิ้นข้ามระหว่างตะวันตกไปหาตะวันออกเนาะหรือข้ามเอา งัวเอาอย่างมาเลี้ยงมาปลูกผักปลูกไม้ที่ดอนแม่ไม้นี่เนาะเนี่ยครับมันก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมีจุดเนี่ยสีแดงแดงวงสีแดงแดง จะเยี่ยครับเต็มพื้นที่แล้วมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นภาพของหนองเล็งซ้ายในความทรงจำหรือในอดีตแล้วพอ พื้นที่ตรงไหนที่มันที่มันที่มันเปลี่ยนสภาพไปแล้วนะครับเนาะอย่างเนี้ยบัวหัวเล้งเนี่ยตอนเนี้ย มัน มันกลายเป็นพื้นที่น้ำตื้นไงตรงเนี้ยมันอาจจะเขาสามารถที่อาจจะฟื้นฟู ให้มันเป็นให้มันเป็นแหล่ง อ่า ที่เป็นที่เป็นบวก กลับขึ้นมาแหมข้างหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นเล้งขึ้นมาแหม แหมข้างหนึ่งอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นแนวแนวคิดในเรื่องของการที่จะพัฒนาต่อแต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดมันจะต้องไปเริ่มที่บ้าน สันสลีก่อน เพราะสันสลีทำมาเมินแล้วแล้วมีข้อมูลค่อนข้างเยอะแล้วก็มีแล้วก็มีภาพฝันของการพัฒนาหนองเล็งหนองเล็งซ้ายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงของการท่องเที่ยวอยู่ใน อยู่ในอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาจะต้องมองว่า เป็นแหล่งดูนกนะมันเป็นแหล่งดูนกที่ มันเป็นแหล่งดูนกที่ใครๆก็ ใครๆก็ยาก ยากมา ใครๆก็ก็ก็ยากเห็น เพราะฉะนั้น